สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะพี่น้อง เลาะจริงๆนะ ขับมอไซค์
สวัสดีครับ
หาอะไรเนี่ย
หาขี้เหล็ก
หาต้นขี้เหล็ก
หาขี้เหล็กหาต้นขี้เหล็ก
เอาไปออมใส่หนังเนาะ
นะ
ก็เลาะ
แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โค นี่แจ๋ว ตอนนี้ก็ เลาะมาถึงใกล้จะถึงบ้านลุงหนอมแล้วนะ
ยังไม่ได้ขี้เหล็กสักใบสักยอด
ยังไม่เห็นต้นขี้เหล็กเลยนะครับพี่น้องนะ มันย้อนแสงเลยแม่
บอก อ๋อพี่น้องมันย้อนแสงเนาะก็มาทางด้านนี้นะ นี่เราก็มากันสองคนนะคะเลาะพี่น้อง
เลาะนะครับพี่น้องเลาะเลาะเลาะ หาต้นขี้เหล็กก่อน มีต้นกระถินเนาะ
ต้นกระถินก็ ไม่มีฝักนะพี่น้องมันแรงนะ ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง
อยู่นี่ห้วยมะนนเยอะขี้เหล็กอะ
เออไปเก็บโน่นแหละ เดี๋ยวเราไปเก็บ ที่สะพานนะตรงที่น้ำท่วมนะพี่น้อง
ลุงหนอมบ้านลุงหนอมหน้าบ้านลุงหนอมน่าจะมีเนาะ
ไม่มีหรอก
นี่ดูนะ
โอ้เลาะมาจนถึงวัดป่าภูไม่ฮาวพี่น้องเอาถุงไง อ่ะมาถึงนี่เลยนะเอาเก็บนี่
ขี้ก่อน
เก็บยอดขี้เหล็กก่อนนะคะสดๆกันเลยนี่ เอาให้มันหมด เอาเยอะๆเผื่อยายด้วย
โอ้หักแข้งหักขา
เอารถมันไม่ดับ เอาเก็บเอาเก็บเอา เอานี่ผ่านไปทำไมนี่
เสียงบันไดเลื่อนนี่
เรียกบันไดเลื่อนอีกอ่ะ
อะไรนะลิฟต์บอก เสียงลิฟต์บอก บันไดเลื่อน
เอาช่วยกันเก็บนะพี่น้องคนละยอดสองยอด ไม่ได้กินนานแล้วนะ คิดอยากนะพี่น้องก็เลยชวนพ่อมาต่อยมาเก็บ แต่จะให้ยายเป็นคนแกง เก็บต้มไว้ให้ยายนะคะ ยอดมันอ่อน ดีนะพี่น้อง ยื้อเอาหน่อยไหมเจ้าก็ นี่มาทางนี้มาทางนี้
โอ้คนหนึ่งกับพี่เอาบ้านนี้
ขี้เหล็กมันก็จะมีทั้งยอดแดงนะคะ ยอดขาวเนาะ โอ้ไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวตกหน้าผา โอ้คักค่ะพี่น้อง วัดป่าภูไม้ฮาว สูงก็ยื้อเอา
โอ้คนนี่เนาะ ชอบกินขี้เนาะ
คาลนเนาะ
ขลนขลน
สิ่งที่ไม่กินก็คือขี้หมาพี่น้องเลย ขี้วัวก็กินอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่
ขี้วัวก็เอามาทำแจ่วเพี้ย
ขึ้นมาเลยแหละ
ขึ้นไปโลดอย่าตกเลย
ยอด
ยอดอ้วนๆนั่นน่ะ
อ้วน เร็ว
ที่จริงก็ไม่ได้กินยอดมันหรอกเอาใบมัน
เอาใบมันบอก
ใบอ่อนมัน
กินยอดมันนั่นแหละ ใครจะกินใบมัน
กินใบอ่อนนะ
นี่
พี่น้องได้อย่างเยอะแล้ว เอาอีกเอาอีกโต้แล้วมันก็เหลือน้อยนะ เก็บเอาเยอะๆเพราะว่าเผื่อลุงนี้ด้วยนะพี่น้อง
เลาะ
เผื่อลุงนี้ หนึ่งถ้วยยายหนึ่งถ้วยนะพวกเราก็หนึ่งถ้วย ไม่ต้องแกงเยอะนะ ไม่แกงเยอะนะแต่เก็บเยอะๆวะพี่น้อง
ตัวมันเขาตัดนี่
มันออกดีเนาะ ไปเลาะไปอีก เอามันเดาะได้นะเขา วันนี้เราก็ซ้ายกระเป๋าสีส้มนะพี่น้อง
น้ำมดแดงไปหาเมื่อวานยังไปเอาอยู่
ไปแย่เนาะ ตอนบ่ายก่อนเนาะเอามาใส่ออม แกงขี้เหล็กนะใส่หนังใส่ไข่มดแดงนะพี่น้อง ไหนดูสองดูสิ โอ้ได้แต่ก้นกระเป๋าคนนะพี่น้อง ไปอีก แล้วก็ มาเราก็ไม่เสียเที่ยวนะพี่น้องนะเราเห็นกระถินแล้วก็เก็บกระถินนะนี่ ได้กระถินหนึ่งพัวใหญ่ๆ เอาเก็บต่อไป
อยู่ให้กินไปครับพี่น้อง
พาเลาะพาและ
พาเลาะไปเรื่อย พาเลาะพาเลาะ
เราจะไปหาฟืนมาต้มขี้เหล็กไหมเนี่ยพี่น้องลื่น ก็ไปแล้วเนาะ
โอ้ยบ้านพ่อเวียได้เยอะเยอะอยู่
ของอีเบะจะหมดแล้วได้
ไม่เหมือนล้อไอ้พวกเดี๋ยวไอ้พวกไปเอา
ใช้แรงงานผู้เฒ่า
ให้ผู้เฒ่าออกกำลังกายหน่อย
มาเก็บขี้เหล็กด้วยกันนะคะพี่น้อง พอมาต่อยก็อยู่ต้นนั้นนะ ฤดูนี้ขี้เหล็กยังไม่เป็นบ้งนะ ยังไม่เป็นหนอน หรือว่าเรายังไม่เห็นก็ไม่รู้แหละ อ้าว
เออ มันต้องแบบนี้แบบนี้ตรงนี้พอเลย
ขุมทรัพย์พี่น้อง จุ่มนี้ก็น่าจะพอนะ
จุ่มนี้พอเลย
ไม่รู้หมาฉี่ไม่ฉี่พี่น้องเก็บอย่างเดียว
เฮ้ยมันไม่มัน แซ่บ
เดี๋ยวแม่เก็บทางด้านโน้นก่อนนะต้นนั้นนะ พอมาต่อยให้เก็บตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ นี่ เหยียบใบไม้แห้งพี่น้องดังกุบขาบกุบขาบเลยนะ ต้นนี้ด้วย ก็แถวนี้มันก็จะยอดไม่ค่อยใหญ่นะ ข้ามถนนก่อน
พี่น้องให้แม่มาต่อยเก็บเนาะ ผมมันเก็บช้านะฮะ ตอนนี้ก็ เหลือริมทางนะฮะเลาะหาอยู่หากินนะครับ พี่น้อง เลาะจริงๆนะครับหากินขี้เหล็กนะฮะ
ต้มผัดได้น้อย
เหรอ
เอามือเด็ดอีกดี
เอาเยอะๆสิ
ต้มปั้นไว้
ทีนี้ก็อยู่ หน้า หน่วย กรมป่าไม้ นะฮะ
นี่ต้มมันก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
แม่เราไปขึ้นมันลิฟต์ไหม ขอขึ้นลิฟต์
ค่อยขึ้นแล้ว
เหรอ ที่วัดภูมิฮาวนี่ มาโอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก็บขี้เหล็กเสร็จนะฮะก็ เดี๋ยวรอดูกระถินนะฮะนี่ เดี๋ยวพาแม่มาต่อยไป หา กระถินไปใส่ส้มตำนะฮะ
มาดูสิ อู้หน่วยหนึ่งสอบต้ม
โอเคครับนะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ